มาทำปุ๋ยเปลือกไข่กันค่ะ เปลือกไข่มีค่าอย่าทิ้งนะคะ แต่จะนำมาใช้อย่างไรให้ถูกวิธี ไปติดตามชมกันในคลิปค่ะ
นี่ค่ะ วิธีการทำก็ง่ายๆเลยนะคะ เราจะใช้เปลือกไข่ค่ะ แล้วก็นำมาตำนะคะ ในครกแบบนี้เราใช้เปลือกไข่ประมาณ10ฟองนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้มากน้อยได้ตามต้องการเลยค่ะ นี่เราทำให้ดู10ฟองนะคะ แล้วก็ตำค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตำจนละเอียดแล้ว เดี๋ยวเราจะนำเปลือกไข่เนี่ยไปคั่วค่ะ นี่ค่ะก็นำเปลือกไข่ที่ตำแล้วนะคะ มาคั่วในไฟแบบนี้เลยค่ะ ในกระทะนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ
คั่วไปเรื่อยๆจนเปลือกไข่เปลี่ยนสีนะคะ
คั่วไปเรื่อยๆนี่ค่ะ ตอนนี้เปลือกไข่ก็เปลี่ยนสีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟค่ะ แล้วก็ ตักใส่ถ้วยค่ะ นี่ค่ะ พอคั่วได้แบบนี้แล้วนะคะ เราต้องทิ้งให้เขาเย็นก่อนค่ะ อันนี้เราก็ปล่อยให้เขาเย็นแล้วนะคะ เพราะว่าถ้ายังร้อนอยู่เนี่ยมาใส่บอนสีนะคะ ความร้อนก็จะโดนรากโดนต้นนะคะ บอนสีก็จะเฉาแล้วตายได้นะคะ อันนี้เปลือกไข่เย็นแล้วเราก็จะนำมาใส่บอนสีได้เลยค่ะ
ปริมาณการใช้นะคะ ต้นใหญ่เนี่ยเราจะใช้1กำมือค่ะ แล้วก็โรยไปรอบๆหน้าดินบอนสีได้เลยนะคะ เปลือกไข่นะคะก็จะมีไนโตรเจนและแคลเซียมสูงมากๆค่ะ เป็นอาหารนะคะ ช่วยเร่งดอกเร่งใบนะคะ ให้กับพืชค่ะ พอเรานำมาใส่บอนสีเนี่ยเขาก็จะโตเร็วนะคะ ใบใหญ่นะคะก้านแข็งแรงเป็นพุ่มค่ะ ถ้าเป็นต้นเล็กก็ใช้1หยิบมือนะคะ และนอกจากเปลือกไข่เนี่ยจะมีสารอาหารแล้วนะคะ พอเรานำไปคั่วไฟเนี่ยก็จะทำให้กลิ่นของเขานะคะ ออกมาค่ะ เป็นกลิ่นกดกำมะถันนะคะ ก็จะช่วยไล่แมลงไล่หนอนไล่เพลี้ย นะคะ แล้วก็ไล่มดค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆต้องนำไปคั่วไฟก่อนนะคะ ถ้าเราแบบว่านำเปลือกไข่ที่เหลือจากการทำอาหารเนี่ยมาใช้เลยนะคะ ก็ จะเกิดเชื้อราหรือว่ามดขึ้นได้นะคะ ต้องนำไปคั่วไฟก่อนค่ะ เพื่อเป็นการ กำจัดเชื้อรานะคะ และให้กลิ่นกำมะถันเขาออกมาจะได้ไล่แมลงได้ค่ะ ปุ๋ยเปลือกไข่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการดูแลบอนสีที่เรานำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ คลิปหน้าเราจะนำเทคนิควิธีการดูแลบอนสีอะไรมาแบ่งปันเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เป่งใน Facebook ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ